สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ สามร้อยก้อนสามร้อยยี่สิบก้อนนะครับ หน้าแรกนะครับวันที่สองนะครับ โอ้โหออก งามเลยครับ ครับรอยนี้ก็จะเป็นเอ่อของเมื่อวานนะครับ เก็บไปแล้วครับ ครับ เมื่อวานได้รอบเช้านะครับ สองกิโลสี่ขีดนะครับ รอบเย็นก็ได้ห้าขีดนะครับ เมื่อวานได้เกือบสามกิโลนะครับ ครับวันนี้ก็ นะครับออกเยอะน่าจะออกเยอะกว่าเมื่อวานครับ ครับ สำหรับการรดน้ำนะครับ ก็จะรดเช้าเย็นนะครับ แต่ถ้าตอนกลางวันว่างก็จะรดเช้ากลางวันเย็นนะครับ เพราะว่า เห็ดขอนขาวนะครับชอบร้อนชื้นนะครับ สามสิบสองถึงสามสิบหกองศานะครับชอบนะครับแล้วก็ มีแบบชื้นๆนะครับ สำหรับโรงเรือนนะครับ ก็จะตั้งเสานะครับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่ครับตั้งเสาหกเสานะครับแล้วก็จะมีนะครับ ไม้พาดนะครับ เป็นคานนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ไม้พาดเพื่อทำเป็นหลังคานะครับ แล้วก็จะใช้ นะครับ ก้านมะพร้าวนะครับวางด้านบนนะครับ เป็นตารางนะครับแล้วก็เอาพลาสติกนะครับ แล้วก็สเลนคลุมข้างด้านบนนะครับเพื่อพรางแสงนะครับ ด้านบนก็จะเปิดนี้ครับ เปิดให้มันเป็น เพื่อระบายอากาศนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสเลนนะครับรอบเลยครับแล้วก็จะมีพลาสติกใสนะครับ คลุมทับอีกชั้นหนึ่งครับ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ครับด้านล่างก็จะ ไม่ปิดสนิทนะครับจะให้มีรูนะครับเพื่อระบายนะครับ อากาศเข้าออกนะครับ ครับสามร้อยยี่สิบก้อนนะครับ ครับเริ่มจากตรงนี้ครับอู้ ไล่ยาวไปเลยครับ วันที่สองนะครับของหน้าแรกนะครับ ครับมาเก็บเห็ดขอนกันนะครับ นะครับจะใช้มีดครับ ปาดเลยครับ นะครับจะได้ประมาณนี้ครับนะครับ นี่ครับงามๆครับ ครับ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ